ข่าวของน้องดอมนะคะ1 ใน 13 หมูป่านะคะที่ได้ทุนจากมูลนิธิซิโก้ไปเรียนต่อโรงเรียนฟุตบอลอยู่ที่อังกฤษนะคุณผู้ฟังเรารู้ข่าวอีกทีคือข่าวเศร้าเลยนะ
ครับอืม ครับ
พี่โอนะว่าน้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะแต่ยังไม่มีการรายงานว่าประสบอุบัติเหตุเป็นอย่างไรหรือว่าได้รับการรักษายังไงนะข่าวก็ค่อยๆมาปะติดปะต่อหลังจากที่เมื่อวานนี้โค้ชซิโก้ก็ได้มีการไลฟ์กับผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ยนะคะ
ถึงขั้นร้องไห้เลยนะ คือพี่ซิโก้เนี่ยคงตั้งใจมากนะที่จะเห็นน้องดอมเนี่ย
คือ ค่ะ
ได้ประสบความสำเร็จในการที่ไปเรียนฟุตบอลอะคาเดมี่เนี่ยนะฮะแล้วก็จะได้กลับมาทำประโยชน์อะไรทางด้านการกีฬาให้กับประเทศไทยเนี่ยนะผู้สนับสนุนก็คือมูลนิธิ
อืม ใช่ ค่ะ ซิโก้
ซิโก้เนี่ยแหละนะครับโอ้โหผมเห็นเข้าใจนะ
ค่ะ อืม
คุณซิโก้ก็คงตั้งใจมากอะนะครับ
คุณซิโก้เนี่ยเขาบอกว่า น้องมาเขียนขอทุนตอนอยู่ม.ปลาย
อือฮึ
นะคะซึ่งตอนที่เป็นหมูป่าเนี่ยน้องเขาเป็นกัปตันทีมนะก็แสดงว่าเขามีความก็เก่งอ่ะนะก็เก่งอยู่แล้วนะคะก็ได้มีการฝึกทักษะแล้วจริงๆต้องไปเรียนเมืองนอกมันต้องเทรนหลายอย่างนะภาษาด้วยเนี่ยนะคะจนน้องได้ทุนเพิ่งจะไปเมื่อปลายปี
อ๋อ เก่งอืมกับ ใช่ ใช่ กับ
ไปไม่กี่เดือนนี้เองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งน้องก็โพสต์ใน
อือฮึ
IG ก่อนจะไปขอบคุณพี่ซิโก้โพสต์หนึ่งแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ช่วยตั้งแต่สอบสัมภาษณ์การเตรียมตัวต่างๆจนน้องได้ทุนไปนะคะ
อือฮึ กับ อือฮึ
อีกโพสต์หนึ่งก็โพสต์ถึงพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวจะตั้งใจเรียนนะคะแต่มีการพูดกับพี่ซิโก้ว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะกลับมาเป็นนักกีฬาฟุตบอล
อืม เนาะอืม
นะ นี่คือความฝันของน้อง
อยากจะเก่งเหมือนพี่ซิโก้อะไรประมาณเนี้ยนะนะครับ
ใช่ใช่เหมือนคงเป็นไอดอลของเขาอะนะ
ใช่ไหมคงเป็นอย่างนั้นอืมครับ
ใช่นะคะแล้วก็อันเนี้ยคือสิ่งที่น้องโพสต์ไว้ก่อนจะไปแต่อย่างพวกเรามารู้ข่าวอีกทีคืออ้าวอยู่ๆน้องไปแล้วซึ่งจริงๆข่าวนี้ยังไม่มีใครรู้พอดีคุณยายของน้องดอมเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไปทำบุญที่วัดตอนเช้าวันที่ 15แล้วไปแจ้งท่านเจ้าอาวาสว่าพระอาจารย์ดอมเสียแล้วอุ้ย
อะฮะ ครับ อืม
พระท่านก็ตกใจว่าไม่ทราบข่าวมาก่อน
ครับ
ยายก็บอกแค่ว่าน้องประสบอุบัติเหตุ
อือฮึ
ซึ่งที่เรารู้กันเพราะว่าพระอาจารย์ท่านโพสต์ไว้ใน Facebook เลย
ใช่
ว่าคุณยายมาทำบุญให้น้องดอมวันนี้
แล้วก็มาแจ้งข่าวนะอืม
ใช่ค่ะจนตอนนั้นเนี่ยเมื่อวานในทั้งบ่ายก็เลยต้องตามหาตัวโค้ชซิโก้กันว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ครับ คือซิโก้ก็คงช็อกอะเนาะอืม
ใช่แล้วคุณซิโก้เองเห็นบอกว่ากำลังพาทีมไปไหนสักที่หนึ่งเพิ่งเดินทาง
ครับ อือฮึ
ก็เลยไม่ได้สะดวกจะคุยพอแกแบบได้ลงหลักหมายถึงว่าได้พัก
อือฮึ
ถึงที่โรงแรมแล้วเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์กับผู้สื่อข่าวก็เล่าว่าจริงๆไม่ทราบเลยรู้แค่ว่าประสบอุบัติเหตุ
อืม อืมแล้วใช่ๆว่าเป็นอุบัติเหตุ
ตอนแรกคิด ใช่คือตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไรมากด้วยเพราะเห็นว่ามีการตอบสนองดีแต่ว่าทำไม2วัน3วันไปแล้วเนี่ยบอกว่าอาการน้องเริ่มแย่
อา ครับ อือฮึ
แล้วก็เสียชีวิตไปก็ยังช็อกอยู่
อืม ครับ
นะคะและที่ทำให้โค้ชซิโก้เสียน้ำตาเนี่ยคงจะเป็นช่วงที่คุณแม่ ซูมคุยกันกับโค้ชเนี่ยนะคะคุณแม่ก็ถามว่าเนี่ย อยากจะ นำดวงวิญญาณน้องกลับบ้านทำยังไงดีเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
โค้ชก็บอกว่าอันนี้แม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่นั่นมีวัดไทย
ครับ
เดี๋ยวจะนิมนต์พระไปอัญเชิญดวงวิญญาณน้องกลับบ้านอีกข้อหนึ่งที่แม่ขอก็คือแกก็คงกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาไม่มีนะคะ
อืม ใช่ใช่
ก็ถามว่าจะเอาลูกกลับมาเป็นอัฐิก็รู้ว่ามันประหยัดแต่ว่า
ครับ
ถามว่าโค้ชพอจะช่วยให้พาน้องกลับบ้านมาทั้งร่างได้ไหม
อือฮึ เอาร่างน้องกลับมาได้ไหมอา
โค้ชนี่คุณซิโก้ร้องไห้เลย
ครับ
ร้องไห้แล้วบอกว่าแม่ผมต้องทำอยู่แล้ว
อืม
ต้องพาน้องกลับบ้านอยู่แล้วนะคะ